พริกผงพี่น้อง เอาสังสีเลยวะ ปลาร้านี่เป็นถึงชูรสแล้วบ่ต้อง นะ ถึงชูรสแล้วไม่ต้อง ซุป ขนมจีน ดูสีพริก สีพริกพี่น้องคะอ่ะ บวกพันท้ายรสชาติเข้มข้นไปอีกนิดนึง ในมะนาวทีเนี้ย ว้าย หวาย ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจ ใครสนใจก็ค่อย อุ้ย เอาช้อนออกก่อน บุย เนื้อปลาทูเต็มๆ ปาด คือสิแซ่บทองจวดแท้ละ อาการนี้ เอาน้ำร้อนใส่นิดนึงเนาะ น้ำร้อนนะฮะ แห้ง ปุ้ยพี่น้อง จังไดนี่ ชิมกัน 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 ไม่เค็ม น้ำปลาอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หวาย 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 ไป เนี่ย ไปตุ้ยกันคักๆ ไปตุ้ยกันคักๆ นาวบีบเข้าไป ไม่ได้กิน ไม่เคยกินแบบนี้นะเนี่ย มีแต่ตำซั่วๆ เดี๋ยวแกะเนื้อปลาให้หมดก่อน ปลาทั้งตัวกินทีเดียว พี่ยดานะชอบกินปลา ไปค่ะพี่น้องค่ะ ผักแบบแน่นๆเลย